เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชา พระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่ เรา ใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ หลับตาพอสบายสบาย คล้ายๆกับเราปลือตา ไม่ถึงกับปิดสนิท แค่ขนตาชนกันอย่างนั้นนะจ๊ะ ให้รู้สึกสบาย แล้วก็ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรา ตั้งแต่ใบหน้า ศีรษะ ลำคอ บ่าไหล่แขนทั้งสองถึงปลายนิ้วมือ ให้ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อบริเวณลำตัว ขาทั้งสอง ถึงปลายนิ้วเท้าให้ผ่อนคลาย ผ่อนคลายทั้งเนื้อทั้งตัว แล้วขยับเนื้อขยับตัวของเราเนี่ย ให้ท่านั่งของเราเนี่ย ให้ถูกส่วนให้พอดีพอดี เราจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาด บริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็น เรื่องอะไรก็ตาม เรื่องคนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่อง ครอบครัว การศึกษาเล่าเรียน หรือเรื่องอะไรที่ นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ให้ คลายความผูกพัน กับทุกสิ่งทุกอย่าง โดยพิจารณาไปตามความเป็นจริง ตามคำสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าสรรพสัตว์และสรรพสิ่ง ทั้งหลาย มาเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็เสื่อมสลายหายไปในที่สุด ทุกสิ่งไปสู่จุดสลาย ไม่ว่าต้นหมากรากไม้ ภูเขาเหล่ากา ตึกรามบ้านช่อง แม้แต่โลกใบนี้ สักวันหนึ่งก็ต้อง ไปสู่จุดสลาย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา พระอรหันต์ ท่านยังต้องดับขันธปรินิพพาน มหาปูชนียาจารย์ทุกท่าน มีพระเดชคุณหลวงปู่ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย และคุณยายอาจารย์ของเราเป็นต้น ท่านเชี่ยวชาญในวิชาธรรมกาย ในสุดก็ยัง ละสังขารจากโลกนี้ไป บรรพบุรุษของเรา ปู่ย่าตายาย บิดามารดาหมู่ญาติสนิทมิตรสหาย ต่างก็ได้ละจากโลกนี้ไปแล้ว สักวันหนึ่ง เราก็จะเป็นเช่นนั้น เพราะฉะนั้นให้พิจารณาไปตามความเป็นจริง ไม่ใช่มองโลกในแง่ร้าย หรือในแง่ดี แต่ให้พิจารณาไปในแง่ของความเป็นจริง ว่าทุกๆชีวิตสรรพสัตว์สรรพสิ่งมันก็จะเป็นอย่างนี้ ใจก็ จะได้คลายความผูกพัน แม้แต่ร่างกายของเรานี้เนี่ย ก็แปร มาตามลำดับ ตั้งแต่แล้ว ออกจากครรภ์มารดาเรื่อยมากระทั่งบัดนี้เนี่ย สังขารก็เสื่อมไป อยู่ทุกวัน ตลอดเวลา สักวันหนึ่งเราก็จะต้องละจากโลกนี้ไป เพราะฉะนั้นก็ให้ มาทบทวนดู ว่าเราเกิดมาทำไม อะไรคือ วัตถุประสงค์ของชีวิต ที่เกิดมาเป็นมนุษย์ ในครั้งหนึ่ง เป้าหมาย ของชีวิตที่เราเกิดมานั้น ก็เพื่อสลัดตนให้พ้น จากกองทุกข์ ขจัดกิเลสอาสวะให้หมดสิ้นไป แล้วเราก็ จะได้ บรรลุมรรคผลนิพพาน หลุดพ้น จากภัยในสังสารวัฏ เช่นเดียวกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอรหันต์ทั้งหลาย เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้ อย่างจำกัด โดยเฉพาะมนุษย์ในยุคนี้ อยู่ในช่วงกลับไขลง อายุไขเฉลี่ยแค่75 ปี แต่เราจะอยู่ถึง อายุไขเฉลี่ยหรือเปล่าเราไม่ทราบ บางคน ได้ละจากโลกนี้ไป ก่อนจะถึงวัยอันควร ก่อนถึงเวลา อายุไขเฉลี่ยของมนุษย์ บางคนก็เท่ากับ อายุไขเฉลี่ยของมนุษย์75 ปีแล้วก็ละจากโลกนี้ไป มีเป็นจำนวนน้อย ที่มีอายุสังขารเกินกว่านี้ ซึ่งเราก็เห็นเป็นปกติ ตั้งแต่ สมาชิกรอบตัวเรา กระทั่งเพื่อนนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ผู้นำบุญยอดกัลยาณมิตร ทั้งที่เราทราบเป้าหมายของชีวิต แต่ก็ไม่อาจจะรักษาลมหายใจเอาไว้ได้ เมื่อหมดอายุขัยก็ต้องละจากโลกนี้ไป แม้ไม่ปรารถนา ก็ตาม ความตายไม่มีนิมิตหมาย เราทราบกันดีอยู่ จะตาย ตรงไหน ตอนไหนที่ใด ด้วยอะไรนั้นเราไม่ทราบ ด้วยเหตุนี้แหละ เรา จึงจะต้องใช้เวลาของชีวิตที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ทำให้ถูก วัตถุประสงค์ของการมาเกิด เป็นมนุษย์ ได้ทำตามคำสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่า ให้เราดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท ชีวิตนั้นนะพื้นฐานของชีวิตเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องแสวงหาหนทางดับทุกข์ให้ได้ มรรคผลนิพพานนั้นอยู่ในตัวของเราและของมนุษย์ทุกคนในโลก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์ ท่านบรรลุมรรคผลนิพพาน หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะไปสู่อายตนะนิพพานได้ ก็ เพราะบรรลุมรรคผลนิพพานในตัว ของท่าน โดยท่าน เมื่อ ปล่อยวางในสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายแล้ว ไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วท่านก็นำใจกลับ เข้ามาสู่ภายใน ในกายของท่าน เมื่อใจปล่อยวาง ความยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงดังกล่าว ใจก็จะกลับมาสู่ที่ตั้งดังเดิม ซึ่งอยู่ภายในกลางกาย ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ แล้วก็ท่าน ก็ทำใจหยุดนิ่งเฉยๆไม่ได้ทำอะไรที่ นอกเหนือจากนี้ จึงกระทั่งได้ บรรลุมรรคผลนิพพาน หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะดังกล่าวได้ และท่านก็นำมาถ่ายทอดกับพระสาวก ได้บรรลุธรรมตามท่านก็มีมากมาย สืบทอดกระทั่งมาถึง พวกเราในปัจจุบันนี้ เพราะฉะนั้น เมื่อเราผ่อนคลายและปล่อยวางทุกสิ่งแล้ว ก็ให้ลูกทุกคนน้อมนำใจกลับมาหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7 ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ โดยสมมุติว่า เราหยิบเส้นด้ายขึ้นมา2 เส้น เรานำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัด จะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา2 นิ้วมือ โดยสมมติว่าเราเอานิ้วชี้กับนิ้วกลางมาวางซ้อนกัน และนำไปทาบ ตรงจุดตัดของเส้นด้ายทั้งสอง สูงขึ้นมา2 นิ้วมือ ตรงนี้แหละ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่7หรือจำง่ายๆว่าอยู่แถวแถวบริเวณกลางท้องเราในระดับนี้นะจ๊ะ ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้ เป็นที่มาเกิด แล้วก็เป็นที่ไปเกิด มาเกิดก็มาเกิดตรงนี้ตายก็ตายตรงนี้ แล้วก็เป็นที่ หลับคือเวลาเราหลับนอนหลับใจก็มาจะอยู่ตรงนี้ ตื่นก็ตื่นตรงนี้ เกิดดับหลับตื่นอยู่ที่ตรงนี้ ที่เดียวกัน อีกทั้งที่สำคัญก็คือ เป็นจุดเริ่มต้น ที่จะเดินทางไปสู่อายตนะนิพพาน ซึ่งเป็นเส้นทางสายกลางภายใน เส้นทางความบริสุทธิ์ หมดจดจากสัพพกิเลสทั้งหลายที่เรียกว่าวิสุทธิมรรค เป็นเส้นทางการหลุดพ้น จากกิเลสอาสวะ จากความทุกข์ทั้งหลาย หรือที่เรียกว่าวิมุตติมรรค เป็นเส้นทางเดินของพระอริยเจ้า หรือเส้นทางที่จะก้าวไปสู่ความเป็นพระอริยเจ้า ที่เรียกว่าอริยมรรค เป็นเส้นทางสายกลางภายในเส้นเดียวกัน เส้นเดียวเท่านั้นที่เรียกว่าเอกายนมรรค เป็นหนทางเอกสายเดียวที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านเดินทางกลับเข้าไปสู่ภายใน และก็ เห็นสิ่งที่มีอยู่ภายใน ซึ่งเป็นแผนผังของชีวิต คือดวงธรรมในดวงธรรม กายในกายเป็นต้น เช่น ดวงธรรม ดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือความบริสุทธิ์เบื้องต้น จะปรากฏเกิดขึ้นเป็นดวงใสๆ ติดอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7อย่างเล็กเท่ากับ ดวงดาวในอากาศ อย่างกลางขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวันหรือใหญ่กว่านั้น ซึ่งแล้วแต่กำลังบารมีที่สั่งสมมา ถ้ามีมากก็ใหญ่มาก หรือโตเท่ากับฟองไข่แดงของไก่ จะใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูกที่เจรไนแล้วไม่มีตำหนิเลย กลมครอบตัวเหมือนดวงแก้ว สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน แต่ว่าใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ นี่ความบริสุทธิ์ในเบื้องต้น เรียกว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือดวงปฐมมรรค แปลว่าต้นทาง ที่จะไปสู่อายตนะนิพพาน แล้วท่านก็จะเห็นกายในกายที่ซ้อนๆกันอยู่ เช่นกายมนุษย์ละเอียด ซ้อนอยู่ในกลางกายมนุษย์หยาบ เป็นกายภายในที่ซ้อนอยู่ในกายภายนอก แล้วก็ยังมีกายภายในที่ซ้อนอยู่ในกลางกายภายใน คือซ้อนอยู่ในกลางกายมนุษย์ละเอียด เป็นชั้นๆเข้าไป เช่น กายทิพย์ กายรูปพรหม กายอรูปพรหมมันจะซ้อนกัน กายทิพย์ซ้อนอยู่ในกลางกายมนุษย์ละเอียด กายรูปพรหมซ้อนอยู่ในกลางกายทิพย์ กายอรูปพรหมซ้อนอยู่ในกลางกายรูปพรหม แล้วก็กายธรรม ก็ซ้อนอยู่ในกลางกายอารูปพรหม กายธรรมโคตภู กายธรรมพระโสดาบันก็ซ้อนอยู่ในกลาง กายธรรม โคตภู กายธรรมพระสกิทาคามีก็ซ้อนอยู่ในกลาง กายธรรมพระโสดาบัน กายธรรมพระอนาคามีก็ซ้อนอยู่ในกลาง กายธรรมพระสกิทาคามี กายธรรมพระอรหันต์ก็ซ้อนอยู่ในกลางกายธรรมพระอนาคามี ทั้งหมด มีทั้งกายหยาบกายละเอียดซ้อนๆกันอยู่ เป็นลำดับเข้าไป เหมือนรถหลายๆผลัด ที่ส่งทอดต่อกันไปถึง จุดหมายปลายทางคืออายตนะนิพพาน กายเหล่านี้จะถูกเชื่อมในดวงธรรม ซึ่งมีทั้งหมด6ดวงเป็น1ชุด เช่นดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ดวงศีล ดวงสมาธิ ดวงปัญญา ดวงวิมุตติ แล้วก็ดวงวิมุตติญาณทัศนะ จะเป็นเครื่องกลั่นใจของเราเนี่ยให้ใสๆบริสุทธิ์ แล้วก็เชื่อมให้เข้าถึงกายภายในดังกล่าวนั่นแหละ ทั้งหมดนี้มีอยู่ในกายของตัวเราและชาวโลก ทุกๆคน ไม่ว่าจะรู้หรือไม่รู้ จะเป็นเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ใดก็ตาม ล้วนมีกายในกายดังกล่าวนี้ทั้งสิ้น กายที่สำคัญก็คือ กายธรรม ที่มีลักษณะเกศดอกบัวตูม เหมือนดอกบัวสัตบงกฎ ตั้งอยู่บนจอมกระหม่อม ซึ่งเป็นลักษณะ หนึ่งของมหาบุรุษ อยู่บนพระเศียร ที่ เรียงรายไปด้วยเส้นประสกหรือเส้นผม ที่ขดเวียนเป็นทักษิณาวัตรหมุนขวาตามเข็มนาฬิกา เรียงรายอย่างเป็นระบบระเบียบ พระเศียรตั้งอยู่บนพระวรกาย ที่ประกอบไปด้วยลักษณะมหาบุรุษครบถ้วนทุกประการ ในอิริยาบถของสมาธิ ทุกกายจะอยู่ในอิริยาบถของสมาธิ กายนี้เรียกว่ากายธรรม เป็นกายความบริสุทธิ์ หลุดพ้นจาก ความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เข้าถึง ความคงที่ที่เรียกว่านิจจัง เข้าถึงความสุขเรียกว่าสุขขัง เข้าถึงความเป็นตัวตนของตัวเป็นอิสระที่เรียกว่าอัตตา นิจจังสุขขังอัตตาอยู่ในกายธรรม กายธรรมนี้มีธรรมจักขุมีญาณทัศนะ จึงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว เป็นพระรัตนตรัยภายใน ซึ่งเป็นสรณะ ที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของตัวเรา พุทธศาสนาเริ่มต้นจากตรงนี้ ตรงกายธรรมนี่แหละ เรื่อยไปตามลำดับ จนกระทั่งได้บรรลุ กายธรรมพระอรหัตผล เพราะฉะนั้น ให้ทำความเข้าใจอย่างนี้นะจ๊ะ ว่ากายในกายดวงธรรมในดวงธรรม มีอยู่ในตัวของเราทั้งสิ้น ดังนั้นการแสวงหาทางหลุดพ้นจากความทุกข์ เข้าถึงเอกันตบรมสุขคือสุขอย่างยิ่งอย่างเดียวนั้น ต้องค้นหาเข้าไปในตัว ไม่มีอยู่นอกตัว นี่เป็นเรื่องที่เราจะฟังผ่านไม่ได้ ต้องให้ความสำคัญเอาใจใส่ เพื่อตัวของเราเองก็จะได้ สมหวังในชีวิตในการที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์กันในครั้งนี้ เพราะฉะนั้น ในตอนนี้เมื่อเราได้ทราบหลักการอย่างคร่าวๆแล้ว ก็ให้ลูกทุกคน นำใจกลับมาหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ดังกล่าว ในกลางท้องของเรา และเราก็หาที่ยึดที่เกาะของใจเรา ด้วยการกำหนดบริกรรมมนิมิต สร้างภาพทางใจ ให้เป็นที่ยึดที่เกาะของใจเรา เรานึกถึงเพชรสักเม็ดหนึ่งที่กลมรอบตัว ใส บริสุทธิ์ สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน ใส เย็นเหมือนแสงจันทร์ ในคืนวันเพ็ญ ให้นึกถึง บริกรรมในมิตรนี้เนี่ย ดวงใสๆนี้ ได้ใจที่สบายๆผ่อนคลาย ทำใจนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆผ่อนคลาย ใจใสๆใจเย็นๆให้ตรึกระลึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆ อย่างสบายๆพร้อมกับประคองใจโดยบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ทุกครั้งที่เราภาวนา สัมมาอรหัง เราจะต้องไม่ลืม ตรึกนึกถึงดวงใสๆ เอาใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆ อย่างสบายๆ ทุกครั้งที่เราตรึกนึกถึงดวงใส ก็ต้องเอาใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆ แล้วก็ภาวนาไปเรื่อยๆ สัมมาอรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง กี่ครั้งก็ได้นะจ๊ะ จนกว่า เราไม่อยากจะภาวนาสัมมาอรหังต่อไป แต่ว่าเมื่อใด ใจฟุ้งไปคิดเรื่องราวอื่นๆ ที่นอกเหนือจากดวงใสๆในกลางกายของเรานะจ๊ะ เราจึงย้อนกลับมา ภาวนา สัมมาอรหังใหม่ ให้ประคับประคองใจกันไปอย่างนี้ เช้านี้ อากาศกำลังสดชื่น แจ่มใส เย็นสบาย เหมาะสมที่ลูกผู้มีบุญทุกคน จะได้ประกอบความเพียร อย่างถูกหลักวิชา ให้สมกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนา และเพื่อความสมหวังในชีวิตของเรา ก็ให้ ตั้งใจประคับประคองใจของเราไปอย่างสบายๆ ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างทำกันไปเงียบๆนะจ๊ะ